ถือว่าสุดยอดแล้วก็เป็นเหรียญในตำนาน แล้วก็ความหายากอย่างนี้ มูลค่าด้านราคาไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวผมจะมาฟังท้ายคลิปแล้วกันครับว่ามูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับ ผมดูยังไงและจุดจ่ายตังค์ตรงไหนก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาทิ้งท้ายว่าผมดูยังไงและจุดจ่ายตังค์ของผมคืออะไรเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะ เห็นปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ กราบสวัสดีนะครับ FC แฟนเพจของอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมได้นำเอานะครับเหรียญ ที่สุดยอดแห่งความหายากและปรารถนาใน นักที่เล่นเหรียญทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ทุกท่านนะครับและก็เป็นเบอร์หนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเป็นท่านใดไปไม่ได้นะครับนี่ หลวงปู่กันนะครับวัดพญาตนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กระไหลทองพิมพ์ขอเบ็ดนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้ เป็นองค์ในตำนานด้วยนะครับถูกตีพิมพ์อยู่ในหนังสือของเฮียบอยท่าพระจันทร์แล้วก็ เดิมทีนะครับ จะบอกได้ไงว่าเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญของผู้มากบารมีทางจังหวัดเมืองชลบุรีนะครับ แล้วก็ ส่งต่อให้กับเพื่อนที่สนิทท่านนะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็มาอยู่ในความครอบครองของผมนะครับนี่ตรงนี้ ถือว่าสุดยอดแล้วก็เป็นเหรียญในตำนานแล้วก็ความหายากอย่างนี้ มูลค่าด้านราคาไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวผมจะมาฟังท้ายคลิปแล้วกันครับว่ามูลค่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ไหมครับว่าความคมชัดเนี่ยผมชี้ไปนะครับ ที่ความคมชัดเนี่ยที่ ลูกตาของลูกตาผมจะสไลด์หน้าจอนะสไลด์หน้าจอขึ้นด้วยนะ ลูกตานะครับมีตาเม็ดๆนะครับค่อนข้างมีความคมชัดมากๆนะครับ เนี่ย ลูกตามีความคมชัดมีเปลือกตาแล้ว ตาซ้ายของหลวงปู่นะครับมีเม็ดในตานะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับมีความคมอีกหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับเนี่ยเส้นฐานสิงห์เนี่ยที่ตั้งตรง โต๊ะสิงห์เนี่ยนะครับขาสิงห์เนี่ย ก็มีความคมชัดนะครับ แล้ว ด้านจมูกนะครับก็มีความคมชัดเห็นไหมครับเป็น มีความคมชัดมากแล้วก็เนี่ยใต้พื้นของเหรียญนะเห็นไหมใต้พื้นของเหรียญจะมีออกไซด์เป็นเม็ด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 เป็นหลุมๆๆเพราะว่าเนื่องจากว่าอะไรนะครับสมัยก่อนโลหะเนี่ย เขาไม่เหมือนปัจจุบันนี้เขานำโลหะต่างๆนะมันมีส่วนมามีในส่วนผสมของโลหะ โบราณ ก็เลยคล้ายๆว่าโบราณเขาบอกว่ารีดโลหะเขารีดเอาโลหะไปรีดเนี่ยรีดแล้วรีดไม่ดีก็เลยทำให้พระบางองค์มีกาบก็มีนะครับบางองค์เป็นแบบออกไซด์เป็นแบบเม็ดๆบางองค์โลหะมันไม่เข้ากันก็มีนะครับก็ทำให้ง่ายต่อการพิจารณานะครับตรงนี้ แล้วองค์นี้เห็นไหมครับด้านบนเนี่ยตรงกระหนกด้านบนเนี่ยตรงนี้จะเห็น ตรงเส้นกระหนกด้านบนเนี่ยจะมีเนื้อเกินนะครับด้านบนด้วยนะครับเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาจุดจ่ายมาบอกจุดจ่ายตังค์นะให้เพื่อนๆนะครับว่า ผมดูยังไงและจุดจ่ายตังค์ตรงไหนก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาทิ้งท้ายว่าผมดูยังไงและจุดจ่ายตังค์ของผมคืออะไรเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะ เห็นปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ก็ เห็นนะครับ ตัวหนังสือ ทุกตัวหนังสือมีความคมชัดมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวพศการแกะของพศเนี่ยที่การมีเส้นแตกเส้นซ้อนเนี่ยพวกนี้ก็สำคัญ นะครับพวกนี้ก็สำคัญมากๆนะการที่มีเส้นแตกเส้นซ้อนตัวหนังสือมีความคมชัดและกระไหล่ทองเนี่ย ก็กระไหล่ที่ซีดอย่างเงี้ยก็บ่งบอกถึงอายุความเก่าแล้วก็บ่งบอกได้ว่าเป็นกระไหล่ทองที่มีความเดิมนะครับจะเห็นได้ว่าบางจุดเนี่ยจะมีสีลุ้งๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าพระองค์เนี้ยไม่เคยผ่านการใช้เลยแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเอาแกะออกมาจากเลี่ยมเลยเพราะจริงๆพวกนี้เป็น ก็คือว่าปั๊มข้างกระบอกนะครับก็เรายังไม่เคยแกะออกมาจากกรอบเพชรเลยนะครับเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวมือเราไปจับแล้วกระไหล่เกิดหลุดหรือถลอกขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับก็เราก็เลยรักษาอนุรักษ์ไว้ในแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลัง พลิกมาด้านหลังนะครับคำว่าขอเบ็ดคืออะไรหลายๆท่านอาจจะสงสัยเห็นไหมครับเห็นยัน ตรงนี้ไหมครับด้านบนเนี่ย นะครับเขาจะมีตัวขอเบ็ดเนี่ยโค้งๆออกมาจากข้างๆยันนะครับที่หมุนๆขึ้นไปตรงโค้งๆเนี่ยตรงคำว่าที่ระลึกฝั่งตรงฝั่งที่ระลึกเนี่ยจะมีตะขอคมๆตรงตะขอคมๆนี้ก็สามารถที่จะมาชี้เป็นทฤษฎีการดูเก๊ดูแท้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ เห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย คมชัดแล้วก็ในยันนะครับในยันเนี่ยมีความคมชัดมากๆแล้วก็จะเป็นแอ่งกระทะนะตรงด้านในยันเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะมีความคมชัดแล้วก็มีเส้นซ้อนด้วยนะครับด้านใน ตรงที่ตัวเนี่ย ตัวเถาะเนี่ย มีเส้นซ้อนด้านในด้วยนะครับมีความคมชัดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปสไลด์ให้ดูนะครับ แล้วก็คำว่ายะเนี่ยตรงสระอีตรงเนี้ยนะครับ ก็มีเส้นแตกแล้วก็เส้นซ้อนอยู่ตรงตัวสระอีอีกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เป็นตำหนิที่เรา ท่านหลายๆท่านรู้แล้วว่าตำหนิในแม่พิมพ์คืออะไร นะครับ อันนี้มาเป็นจุดจ่ายตังค์แล้วกันนะครับอันนี้ก็ดูพระง่ายๆสไตล์อ้วนลอยฟ้าแบบรวดรัดแล้วก็รวดเร็วนะครับพระเหรียญเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากๆนะครับ ก็ ดูแล้วเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะและที่สำคัญองค์นี้จัดว่าเป็นองค์ที่สวยระดับเบอร์ต้นๆของวงการพระเครื่องนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นเหรียญหมายเลข2ก็ว่าได้เลยครับที่ว่ามีความสวยนะครับก็คือหมายเลข1องค์นั้นมีผู้มากบารมีซื้อไปในราคา75ล้านบาทนะครับองค์ที่สวยที่สุดในวงการพระเครื่องนะครับ และองค์นี้ก็อยู่ในหนังสือเฮียบอยท่าพระจันทร์ด้วยนะครับแล้วก็จุดใจตางของผมเพื่อนๆจะเห็นได้ไหมนะครับว่าตรงฐานสิงห์ที่ท่านเห็นว่าหลวงปู่นั่งอยู่ตรงเนี่ยด้านบนตรงด้านบนฐานสิงห์เนี่ย จะมีนะครับ แท่งนะครับ ตรงฐานสิงห์ฝั่งขวามือหัวเข่าขวามือหลวงปู่เนี่ยได้ล่างตรงติดกับฐานสิงห์จะมีแท่งอยู่ 3-4 แท่งนะเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ที่ผมจี้ผมปลายไม้จี้เนี่ย ไปเนี่ยนะครับ เห็นนะมีอยู่ 3-4 จุดเป็นติดเป็นแท่งมีความคมชัด และเฉียงเฉียงอ่ะคล้ายๆขนแมวอีก3 เส้น นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตำหนิ ในแม่พิมพ์ของในแม่บล็อก สามารถเนี่ยนำไปดูเก๊แท้ได้นะครับ และวิวัฒนาการของทำเลียนแบบเนี่ยมันติดเหมือนกันแต่มันเขี่ยให้คม ซึ่งมันคมกว่า ของจริงมาก และบางอันก็ไม่ติดเลยก็ส่วนใหญ่จะไม่ติดเลยนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันบางมากมันก็ไม่ติดแต่ว่ามันมีที่ว่าเขี่ยให้ติดคมๆก็มีนะครับ แต่ตรงเนี้ย นะครับ ผมยังไม่เห็นที่ว่ามีติดแบบนี้แล้ว เก๊นะครับ เพราะว่าผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่านี่ดูรวบรัดแบบรวดเร็วบางครั้งไม่ต้องแกะมาดูเนี่ยดูข้างในนอกนี้ก็ดูได้แล้วครับเก๊แท้นะครับ วันนี้ผมมาบอกทริค เคล็ดเทคนิคการดูพระง่ายๆสไตล์อ้วนลอยฟ้าให้เพื่อนๆได้ศึกษาพิมพ์ทรงนะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ หลักหลายๆสิบล้าน ผมยินดีรับเช่านะครับ เหรียญนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ไหมครับเพื่อนๆอยากฟังไหม อดีตเดิมทีเนี่ยสมัยก่อนตอนที่เจ้าของที่ว่าอยู่ที่เมืองชลผู้มากบารมี มีเงินเยอะมากๆนะครับ แบ่งให้ส่งต่อให้กับเพื่อนนะครับ ในราคาสมัยนั้นนะครับ ในราคา 37 ล้านบาท เหรียญนี้นะครับ และก็ ถูกส่งต่อมาอีกนะครับ เข้ามาในผู้มากบารมีนะครับ ในแวดวงพระเครื่องอีกครั้งนะครับ ในราคา ครึ่งร้อยนะครับ เหรียญนี้เลยนะครับ นี่ นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีนะครับ แบบเนี้ยมันก็อาจจะไม่มีเยอะแยะมากมาย เพราะผมผ่านตามาเคยเห็นเนี่ยในวงการพระเครื่องที่สวยๆเนี่ยผมเห็นไม่ถึง3เหรียญเลย และเหรียญนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น และยังถูกตีพิมพ์อยู่ในหนังสือ ที่มาตรฐานมากๆ หนังสือที่ชี้ตำหนิและมาตรฐานมากๆของเฮียบอยท่าพระจันทร์ด้วยครับเหรียญนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ด้านข้างนี้ดูนะครับ รูปด้านข้างนี้ เป็นเหรียญนี้ที่อยู่ในหนังสือของเฮียบอยท่าพระจันทร์นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ ด้านความอยู่ยงคงพันชาตรีนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหรียญพ่อกั่นนี้นะครับ เขาบอกว่า เหนียวชนิดที่ว่ายันกระดูกนะครับ หรือว่า เหนียวไม่หยุดฉุดไม่อยู่ก็แล้วกันนะครับ คือผู้ที่สวมใส่ต่างพูดหาแล้วก็ว่า คือ ว่าท่านเหนียวของจริงนะครับ แล้วก็เป็นพระโบราณนะครับ ที่ รูปถ่ายนะครับ ยังบาละหลายหลายแสนบาทนะครับ ก็เป็นหลวงปู่กันนี่เองนะครับ รูปถ่ายขนาดรูปถ่ายนะถ่ายองค์จริงก็ยังบาละหลายแสน แล้วเพื่อนๆคิดดูเอาละครับ ว่าอย่างเงี้ยจะเป็นเหรียญ เบอร์ต้นๆของ บ้านเราหรือว่าในประเทศเราได้ไหมนะครับในขนาดรูปถ่ายท่านยังบาละหลายแสน บาละครึ่งล้านเลยนะครับ สวยๆนะครับ ก็วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้านะครับ ก็ถือว่าได้ เขาเรียกอะไรว่ามีบุญนะครับที่ได้สัมผัสได้เห็นพระแท้องค์จริงและองค์ที่สวยมากๆและยังอยู่ในหนังสือของเฮียบอยท่าพระจันทร์ได้มาอยู่ใน มือผม ก็วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมได้มาเข้ามาพูดคุยจนถึงได้มาดูคลิกเทคนิคง่ายดูพระง่ายๆสไตล์อ้วนลอยฟ้านะครับกับเหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้นะครับผม วันนี้น้องอ้วนลอยฟ้านะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ติดตามทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านข้างผมนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอาทิตย์แรกของเดือนและอาทิตย์ที่3ของเดือนพบกันที่ร้านคุณพระคุ้มครองสาขาจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็พบเจอผมได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ 11 โมงถึง 5-6 โมงเย็นที่พันทิพย์งามวงศ์วาน ท่านใดมีพระเครื่องสามารถให้ผมเช่าบูชาได้ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างนี้นะครับผมเปิดเบอร์รอไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับโทรกันมาเยอะและศึก ไม่ขายไม่เป็นไรครับสามารถที่จะมา ปรึกษาแนวทางและบอกข่าวดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากจะแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมาขายพระผมมีให้ค่าแนะนำค่านำพา 20% ทุกท่านทุกคนนะครับผมและขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านไปไหนขอให้เจอแต่คนดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะครับปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับด้วยอำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่กันแห่งวัดพระยานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมขอบพระคุณนะครับที่ติดตามผมทุกทางนะครับผม